ก็คืออยากจะพูดขออนุญาตพูดนะครับจากมุมมองของคนที่ ไม่เคยเลือกรัฐบาลนี้เลยนะฮะแล้วก็ไม่เห็นด้วย และคัดค้านหลายๆอย่างที่รัฐบาลนี้ทำ ซึ่งแต่ก่อนผมก็เคยคิดแหละครับว่าเสียงไร้การศึกษาบ้างคิดว่าโดนซื้อเสียงบ้าง แต่ว่าถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องออกไปดูจริงๆว่าสมมติฐานเหล่านั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะฮะ แน่นอนมันก็มีการทดลองการวิจัย นะฮะแต่ว่าอะไรก็ไม่สู้เท่ากันออกไปคุยกับผู้คนจริงๆซึ่งแน่นอนล้านคนก็ล้านเหตุผลกันออกไปนะฮะแต่ที่สำคัญคือทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง แล้วผมก็ได้พบว่า สมมติฐานที่ผมเคยใช้นะตอนนั้นนะฮะ เรามองว่าคนที่เหลือเขาคิดไม่ทันเราคิดไม่เท่าเรา แต่การเปิดโลกออกทำให้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับ ตอนนี้มีการมองว่าการเลือกตั้งเป็นการประนีประนอมกับความชั่วร้าย นะฮะประนีประนอมกับคนโกงซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลที่เข้ามาเนี่ย มีความโกงมีความชั่วร้ายอยู่แน่นอนแต่ว่า ผมอยากให้มองว่าการเลือกตั้งเป็นการประนีประนอมไม่ใช่กับรัฐบาลเป็นการประนีประนอมกับคนที่เหลือในประเทศนี้ ที่มีเหตุผลอันแตกต่างมีความหลากหลายนะฮะ มีจุดยืนที่ถูกต้องในแบบของเขามีจุดยืนที่ จำเป็นในแบบของเขา นะฮะ เราไม่สามารถไปกำหนดได้ว่าเขาต้องคิดตามเราทั้งหมดนะครับ ผมเองหลายๆอย่างผมไม่เห็นด้วย กับคนที่เหลือนะแต่ สุดท้ายก็คงต้องยอมรับมันนะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ให้ เขาได้แสดงออกความคิดเห็นสิ่งเหล่านั้นด้วยนะครับผม มันมีความหลากหลายมากมายมันมีเหตุผลของมันจริงๆและถ้าหากว่าเราไม่มีการเลือกตั้งนะครับ คือแน่นอนว่าผลลัพธ์ของการเลือกตั้งเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ก็อาจจะกลับมาอีกก็เป็นได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเราไม่มีการเลือกตั้งเนี่ย ในกระบวนการของมัน ความรู้สึกของผู้คนในสังคมนะครับ ที่มีความแตกต่างหลากหลายเนี่ยก็จะไม่ถูกปลดปล่อยออกมาเขาจะไม่รู้สึกว่า เสียงของเขาได้รับการรับฟัง นะฮะถึงแม้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นการเอารัฐบาลนี้กลับเข้ามาเหมือนเดิมก็ตามแต่ว่ากระบวนการนั้นมันสำคัญเพราะว่าทุกคนรู้สึกว่าตัวเองถูกรับฟังแล้ว ถ้าหากว่าเรามุ่งหน้าต่อไปโดยที่ ไม่เปิดพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ผมเกรงว่า สิ่งที่เราสู้กันมาสิ่งที่เราหวังดีอยากให้สังคมมันดีขึ้นเนี่ย มันจะไม่มีความหมายอะไรเลยเพราะว่า สุดท้ายเราไม่มีสันติภาพ ในสังคมเพราะว่า คนที่เหลือเขารู้สึกว่าสิทธิ์ของเขา ไม่ได้รับการยอมรับและถึงจุดหนึ่งเขาก็คงต้องลุกขึ้นมาสู้ เหมือนกันนะฮะ แต่แน่นอนว่าต้องมีปฏิรูปครับเพราะว่าสันติภาพในระยะยาวเนี่ยก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าหากว่าเรายังยอมหลายๆอย่างนะฮะไม่ว่ารัฐบาลชุดนี้หรือชุดไหน ให้เกิดความไม่เสมอภาคในสังคมมากขนาดนี้เกิดความอยุติธรรมมากขนาดนี้เพียงแค่ ตัวผมเองผมรู้สึกว่าเพื่อสันติภาพในระยะสั้น เราต้องยอมรับการเลือกตั้งครั้งนี้ก่อนนะฮะ และเพื่อสันติภาพในระยะยาวเราต้องปฏิรูปไปยาวๆนะครับผมช่วยกันเติมแต่งอิฐบล็อกต่างๆของบ้านที่เรียกว่าประชาธิปไตยให้มันสมบูรณ์แบบซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันไม่มีทางลัดนะครับมันมีประเด็นเฉพาะเจาะจงของมัน นะครับผมแล้วก็ต้องค่อยๆแก้ไขกันไปโฟกัสทีละจุดทีละจุด อิฐทีละก้อน แต่อย่างน้อยเราต้องมีพื้นบ้านนะฮะ ที่เรียกว่าการเลือกตั้งซะก่อนแต่ว่าพื้นบ้านเองก็ไม่สมบูรณ์ทั้งบ้านอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่มันต้องมาก่อนแค่นั้นเองครับ